อยู่นะ ขวาที่หนูไม่ใช่มึงต่อยเขาก็ต่อยมึงอยู่ตรงนี้
โอ้ย โอ้ยเจ๊ปุ๊บสวย ตอนนี้เปลี่ยนนิดนึงนะครับผมโอ้ยมาเต็ง โอ้ยมาเต็งนะครับรอบนี้โอ้ย
เอาละครับผม
มาคู่ต่อไปครับผม มะเส็งไอ้นี่ตัวโหดประจำรายการไม่ได้จำได้
เด็กบ้านหัวอินดี้
ตัวโหดประจำรายการเลยว่าที่ตั้งกับเด็กร้านหมูทะ โอ้ย อันนี้ มะเส็งบอกอยากเจอบ้างนะผมวันนี้
บอกเลยคู่นี้ไม่มีขิงโจ๊กอย่างเดียว
มา ใคร รู้ว่าทุกคนเนี่ยอยากเห็นมะเส็งร่วง มะเส็งบอกว่าฝันไม่เถอะ ใช่ไหม จะเห็นผมร่วงอะยากมะเส็งบอกต้องมีอย่างน้อย3 คน โอเคมา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พันท้ายไฟเตอร์ ครั้งที่15ตอนนี้เราก็อยู่กับ นักมวยชื่อดังนะผม ระดับประเทศเลยนะครับผม
ชื่อด่าชื่อด่ามากกว่า
นี่ครับมะเส็งครับผม วันก่อนเพิ่งต่อยเด็กร่วงมาผมวันนี้เลยครับยังไม่หนำใจครับผมวันนี้
ผมเห็นหน้าในคลิปดังมากเลยครับผม
โอเค ขวาซ้ายมือครับผม ยักษ์18ลงคุณหน้าคุณตากันดีนะผมกินหมูกระทะไปอิ่มเลยรอบก่อน นะ กติกามวยสากลนะโอ้ยนวม มาเส็ง เฮ้ยกูเป็นกรรมการมันจะลำเอียงไป งั้นคุณมาเลยครับคุณอามดำ
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้พี่
ผมเป็นกรรมการมันจะดูลำเอียงเกินไปนะผม
โอเค บอกก่อนเลยนะอันนี้นอกกฎเลยนะ กูไม่เกี่ยวอย่าต่อยกูโอเค เอาพร้อมไหมยักษ์ พี่เจ๋งพร้อมไหมพี่หนึ่งยก3 นาที3 นาทีใช่ไหมโอเคพร้อมนะพร้อมนะชก เอาละครับคู่นี้ที่เชียร์กันมาแต่ในโซเชียลนะครับผม
3 นาทีเท่านั้นครับผม มะเส็งยืนซ้ายวันนี้ ลงท้องไป
ยักษ์ถ้าเองล้มได้เองก็ดังนะบอกให้
บอกเลย ถือว่าลบข้อกระหาจากรอบที่แล้วได้เลยนะผมทำน็อกมะเส็งได้
เอง ถ้ารู้ว่ายักษ์ได้มาจากคนนะ
หรือจะเป็นคอนเทนต์ต่อไปก็มาดูกันนะฮะ
ยักษ์ที่เชียร์อยู่นะ ขวาที่หนูไม่ใช่มึงต่อยเขาก็ต่อยมึงที่
โอ้ย แยกเอ้ยกรรมการแยกหน่อย
ครับได้ เอากูไม่กล้าเข้ากูนะ
ย้ายถึงมือผม สวย
กูก็ไม่อยากแยกหรอกแต่หน้าที่กูต้องแยก
โอ้ยเจ๊ปุ๊บสวยโอ้ย
ยักษ์ขวาขวาหน่อยของขวานี่เดี๋ยว
โอ้ย
ต่อยมึงต่อยไป
มะเส็งกุมความได้เปรียบนิดนึงนะครับผมโอ้ยมะเส็งความได้เปรียบนิดนึงนะครับผมโอ้ย ขวาเอาดิ
ยักษ์เลยยักษ์เลย
โอ้ย
ยักษ์เลย
โอ้ย นี่เตะ มาเต็งหลักดีมาอุ้ยเต็งหลักดีมาอุ้ย ความแม่นยำความแม่นยำอยู่ที่มะเส็งนะครับรอบนี้อุ้ย
ใจเย็นครับผม
มะเส็งนะครับรอบนี้อุ้ย
นี่นะครับทีมงาน
ระวังขาระวังขาแยกแยกแยกโอ้คู่นี้มันมากครับผม
มาครับผมเน้นใจนักกีฬาครับผมนะครับเรื่องจริงในรายการไม่ใช่
ผมไม่ดราม่านะรอบนี้เจอคนเป็นมวยเหมือนกันนะมะเส็งใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วยยาวด้วยยักษ์
ใครด่ามึงมาต่อยเองไอ้นัทขอโทษขอโทษขอโทษ อารมณ์ขึ้นไปหน่อยครับผมขอโทษครับผม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้ยังเงียบกริบเลย
ชกเลยชกเลย คู่นี้ผมอาจจะแยกน้อยหน่อยนะเพราะอาทิตย์แล้ว
แยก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 
แยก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 
อ่ะชก
ค่อยๆทำกันนะพี่นะ ยักษ์นะถ้ายักษ์ทำได้ยักษ์เกิดเลยนะชิ้นเดียวชิ้นเดียวนะ
ขอแค่หนึ่งล่วงพอยักษ์ดังเลยบอกเลยตัวแทนประเทศไทย
จริง ดังเลยยักษ์พี่เชียร์มึงเต็มที่ ล่วงมากูคอยสำลีครบเชื่อกู
พี่ระวังหัว
สองนาทีผ่านนาทีสุดท้าย
2 นาทีผ่านยักษ์เหลือนาทีสุดท้ายนาทีสุดท้ายยักษ์บี้เลย
ยักษ์ต้องบี้แล้ววงนอกติดตัวมันยาก
พี่เสงเขาไม่มีอะไรเขามีแต่ชื่อมึงเชื่อกูยักษ์
ระวังหัวระวังหัวระวังหัว
ยก ยักษ์ยักษ์ สวยยักษ์สวย
หมัดนี้คุ้มแล้วหมัดนี้คุ้มแล้ว
เข้าใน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 
หมัดเดียวพอยักษ์บอก หมัดเดียวชนะเลย
สวยครับสวยสวยยักษ์ 20 วิสุดท้ายชก
20 วิสุดท้ายเอามีอะไรใส่ครับ
ยักษ์20 วิสุดท้าย โอ้ยยังแข็งยังแข็งยักษ์บอกไม่พอขออีกหน่อย ไอ้ยักษ์แข็งไว้ยักษ์แข็งไว้ยักษ์แข็งแข็งไว้เว้ย อุ้ยต่อยอะไรไม่อุ้ย ร้องโอย10 9 8แยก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  ไปแล้ว 7 6 5 4 3 2 1 ย
8 6 1 เย้โอ้ย
กโอ้ย
เป็นคู่ที่แบบว่าโคตรมัน
ต้องขออภัยในการที่ห้ามช้าไปหน่อยนะ
บอกเลยสมศักดิ์ศรีทั้งคู่ หมัดหนักครับหมัดน่าจะหนักมากเลยนะใช่ไหม
หนักครับหนักหนักหนัก
ขอโทษครับพี่เดี๋ยวใครบอกมาเสงต่อยคนไม่เป็นนะเดี๋ยวมึงมาเจอยักษ์18ใครกล้ามาเลย
เฮ้ยพี่เจ๋งไหวไหมพี่ มือฉีกเหรอพี่
พี่เสงพี่เสง
เนี่ย
ชอบออกแค่แทนน้องเนี่ย
นี่
อย่าอ้างอย่าอ้างไม่เอาไม่เอา
นี่
อย่าอ้างอย่าอ้างไม่เอาไม่เอาไม่อ้างไม่อ้าง
ขี้แตกแล้วไม่ต่อยเลย
ไม่อ้างไม่อ้างไปไปไป
เป็นไงพี่เด็กผมของแท้
คนต่อไปจะต่อย
ผมของแท้ป่ะ
โอเคครับผม
พันท้ายไม่หมูพันท้ายไม่หมูไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ขอเสียงไอ้ยักษ์หน่อยเร็ว เย้
ยักษ์18นะผมต่อยโดนหน้าเขาแต่
กูบอกให้มันต่อยมันต่อยตรงนี้โอ้ไม่ทันแล้ว
มาคู่ต่อไป